สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ ช่วงเย็นๆ ขอมาอัปเดตกันมาท่องเที่ยวแล้วก็ไหว้คุณไหว้คุณย่าโมนะครับ ที่อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะครับ จังหวัดนครราชสีมาครับนี่ครับพอดีมาเจอที่มาจากอุดรครับ ว่าจะชวนไปทำบุญนะครับนี่ครับเอาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมนะครับ อัปเดตเป็นช่วงเย็นๆครับ ช่วงเย็นๆของวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ครับ ในบางส่วนก็มาวิ่งแก้บนครับ ในบางส่วนก็ขึ้นมาไหว้ขอพรนะครับนี่ครับมาไหว้ขอพร อนุสาวรีย์คุณย่าโมครับนะครับบรรยากาศช่วงเย็นๆครับมาดูกันมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ของวันอังคารเย็นๆวันอังคารครับนี่ครับบรรยากาศก็คนก็เย็นๆก็เริ่มมาแล้วครับครับมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมช่วงเย็นๆครับ อากาศกำลังดีครับ
เดินมาที่ท่านเลยเนาะ ลองพ่อคือโยกด้านขวาทุกอาจารย์เนาะ
วันนี้มามี
เขาเรียกว่า
นักท่องเที่ยวมาจากจังหวัดอุดรนะครับเดี๋ยวครับนักท่องเที่ยวมาจากจังหวัดอุดรนะครับเดี๋ยวครับเออ
ไปเล่มา
เดี๋ยวครับนักท่องเที่ยวมาจากอุดรครับครับได้ครับยินดีครับ
ถวายพระ เขาจะมีการเทศนา
อ่าโอเคครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวมาจากจังหวัดอุดรนะครับก็พอดีมาเจอ
รับแม่ยาโมไปดูแลถึงกับบ้านเลยเนาะคุณโยมคิดระลึกนึกถึงบุญนี่
เอฟ ซี จังหวัดอุดรครับเนี่ยครับว่าจะชวนไปทำบุญ
ที่เราได้กระทำมาเนาะ
<laughs> ชวนไปทำบุญครับ
นี่ได้มาขออธิษฐานจิตกับท่านแล้วเนาะเออ
นี่ครับ
นึกถึงท่านด้วยอ้าวคุณโยมพ่อโยมพ่อมาทางนี้เด้อมามามา
ครับ <laughs>
มา
พระ
รับเหรียญแม่ยาโมกัน
ครับ
เนาะนี่ถือว่าประชาสัมพันธ์ทำบุญใหญ่เนาะคุณโยมเนาะ
พา มาจากจังหวัดอุดรครับ ครับ ครับ
ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดปีเด้อ
ครับครับรับเหรียญเลยครับครับ
ทำบุญวันที่เก้านี่เนาะอ้าวโยมมาจากไหนนี่
ครับ เชิญเชิญครับนู่นนะครับ
ฮะ
จากจังหวัดอุดรครับเนี่ยครับ
เอามาจากอุดรเลยเนาะ
ครับครับ
มาจากอุดรนี่
เนี่ยครับ
มาเอาบุญใหญ่ก่อนเอามาทางนี้มาแจกมา
เนี่ยเนี่ยมาจากอุดรฮะ
แจกทุกคนเลยนะ
เนี่ยเนี่ยครับมาจากบ้านไหนมางั้นครับ
นี่อ่ะ ก็แจกเนาะอ่าแจกแจกแจกเนี่ยมารับแจก
วังสามหมอ วังสามหมอ
วังสามหมอโอ้สาธุสาธุชาวอำเภอวังสามหมอให้เดินทางปลอดภัยเด้อแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านเลยเนาะ
ครับ <laughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับพา เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยคุยกันเนี่ยผมเป็นผู้นำพานำ
อ้าว มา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 
นำมา
มารับเหรียญยาโม
พาชวนมาครับครับเชิญเชิญครับครับ
มารับเหรียญลูกเหมือนแม่ยาโมครับไปให้ดูแลรักษาทุกท่านเลยเนาะให้แคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านเลยเอา
เนี่ยครับ เนี่ยครับ อ่าพามาทำบุญพามา กราบไหว้เอาเหรียญลง
แข็งแรงร่ำรวยเด้อโยมแม่ทุกท่านเลยเด้อ
ครับครับเนี่ยครับมาจากอุดรครับเนี่ยครับ
เอาไปหลวงพ่อแจกทุกคนเลย
ครับ ครับครับเชิญเชิญข้างบนนะครับ
อ้าว ให้ไปดูแลรักษาปกปักรักษาถึงที่บ้านเลยเด้อนี่ใครยังไม่ได้มา แจกไปถึงที่บ้านเลย ไปดูแลถึงที่บ้านเลย
เนี่ยครับลงพี่ก็ขึ้นไปข้างบนนะครับ
เดินทางปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยทุกท่านเลยเด้อคนที่อยู่ตรงนี้ก็เหมือนกันเด้อคนที่อยู่ตรงนี้ก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัยบุญนี่กำลัง
ครับ ครับ สวัสดีครับ
เขาเรียกว่าสว่างสวัยโยม
ครับครับ
อย่าลืมเด้อทำเขาเรียกว่าอยู่ในแดนบุญนี่เขาต้องทำใจสบายสบายบุญมันจะได้เขาเรียกว่า อายตนะของเราจะได้รองรับ
เชิญครับไอ เขียนชื่อเขียนอะไรก็มาผูกไว้ตรงเนี้ยครับถ้าถ้าเป็น
บุญตรงนี้เนาะก็จะอยู่ใกล้ๆนี่ได้ได้รับมาแต่นี่แรงท่านยโมท่านจะ
ผูกไว้ต้น ต้นสีมหาโพธิ์เนี่ยครับครับ
ดูแลปกปักรักษาตรงนี้แหละให้เราร่วมบุญกันนี่เห็นไหมเออบรรยากาศตรงนี้เอ๊ะมันก็มีคาถานี่มันออกด้วยไงนี่เอาทางออก
ต้องเขียนชื่อก่อนนะครับ นี่ครับหลวงพ่อจะหลวงพี่ท่านจะอธิบายให้ฟังครับ
เออ อ่า ร่มเย็นเนาะวันนี้ร่มเย็นร่มเย็นดี
ครับ
อ่าคุณโยมทุกท่าน ท่านไหนที่สักการะแล้วหลวงพ่อขอเชิญมารับเหรียญลูกเหมือนแม่ยาโมท่านนี้เด้อมารับกันเลยเนาะมารับได้เลยแต่ท่านไปปกปักดูแลรักษาอยู่กับบ้านเนาะ ไปดูแลรักษากับบ้านดาแต่พุทธรูปดาเราได้มาถึงตรงนี้แล้วเนาะท่านไหนที่มาจากต่างจังหวัดต่างอำเภอนี่อย่าลืมเด้อตอนกลับนี่ไปลอดซุ้มประตูดาวเด้อ
นี่ครับพานักแสวงบุญมาจาก มาจากจังหวัดอุดรนะครับ
ไปลอดซุ้มประตูชุมชนเด้อลอดทำบุญเราก็ได้กลับมาอีกเนาะลอดสองข้างอาทิตย์การงานจะดีเนาะลอดสามข้าง
พอดีพามาทำบุญด้วยครับเนี่ยครับ
เขาเรียกว่าทำให้เราได้คู่ครองที่ดีปีก็ดีขึ้นยิ่งขึ้นไปเนาะ เออก็ไปตรงนี้นะคุณโยมให้สุขภาพแข็งแรงเด้อโม
ครับ
ท่านไหนที่สักการะแล้วเด้อทางนั้นมี มี มีแม่หมอท่านดูสิ่งที่ดีๆให้เราเนาะสิ่งไหนที่จะเข้ามานะใครที่จะดู สิ่งที่ดีเนาะแม่ ขอท่านจะมีอยู่ตรงของแม่ยาโมเด้อทางนู้นเด้ออ่าลองไปดูเด้อแล้วก็ทางนู้นก็มีพ่อเพลงแม่เพลงก็มีดาเนาะเออพ่อเพลงแม่เพลงก็มีดาเนาะ แม่ยาโมท่านชอบฟังเพลงโคราชเนาะแล้วก็มีธรรมะเนาะธรรมะทำเข่าเนาะธรรมะเนาะไปบูชาท่านท่านชอบธรรมะทำเข่าเนาะเหมือนคุณยายเราท่านไหนที่สักการะบูชาแล้วเด้อไปโชว์ดอกไม้ธูปเทียนกับฝั่งนู่นเด้อฝั่งด้านขวามือชุดประชาเออซ้ายมือชุดประชาสัมพันธ์เราเนาะไปบูชาสักการะด้านนู่น
นะครับดูบรรยากาศในการมาทำบุญนะครับ อ่าตรงนี้ก็เป็น อ่า บูธประชาสัมพันธ์งาน ฉลองเมือง นครราชสีมาครับ
เนาะเราใครที่เขาเรียกว่า
ฉลองครบ ครบ ห้าร้อยห้าสิบเจ็ดปีครับเนี่ยครับ
สักการะเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มารับสิ่งรับของตรง
เนี่ยครับพอดีก็ นักแสวงบุญมาจาก
เทียน ดอกถังสำริดของเราเนี่ย
หลายที่ครับที่เห็นเห็นก็มีจังหวัดอุดรครับมาทั้งหมดเก้าคนครับที่พาขึ้นมาพบท่านอาจารย์ครับ
ชัดเจนอยู่ มันเทียนนี่เนาะคุณโยมเนาะ เออ
ที่มาทำบุญร่วมกันนะครับนะครับ
นะคุณโยมเลยครับเหรียญเหรียญกันหรือยังคุณโยม
นี่ครับ ต้นศรีมหาโพธิ์ครับ
เนาะไปสักการะเสร็จแล้วก็มารับเหรียญแม่ยโมด้วยกันตรงนี้เด้อ ถูกใจเลยถูกใจเลยมาให้ทุกคนเลยอ้าวโอเคจ้ะคุณโยมมาเลย ท่านไหนที่ อ้าวคุณโยมเดินทางปลอดภัยเด้อแข็งแรงร่ำรวยมาจากอุดรหรือว่าที่มาจากไหนอีกคุณโยมนะ โอ้เลยเนาะโอ้จันทบุรีนี่โอ้สาธุสาธุสาธุ อยู่ไปปลูกทุเรียน
ครับมาดูบรรยากาศช่วงเย็นๆครับ
ไปปลูกทุเรียนกัน เนี่ย อ๋อเมื่อก่อนนี่เคยเป็นทหารนี่อยู่ค่ายตากสิน <laughs> เอาที่จะตี เนาะโอ้
ครับเอาบรรยากาศเย็นๆนะครับมาฝากครับ นะครับ
คุณโยมไปสักการะแล้วก็มารับเหรียญทุกเหรียญแม่ยาโมกลับไปเนาะคุณโยมอย่าลืมเด้อคุณโยมไปรอดซุ้มประตูแม่ยาโมนี่ไปรับผังสำเร็จกันเด้อพาไปสักรอบนึงอยู่น่ะเด้อเด้อ อ่าแม่ยาโมท่านก็พอเขาผลสำเร็จแล้วครับนี่เราไปเดินเอาสิริมงคลเนาะไปรอดเอาสิริมงคลอย่าลืมเด้อท่านไหนที่มาจากต่างจังหวัดใกล้ใช่ซุ้มประตูนี่อันนี้เราอยู่นอกเมืองนะนี่คุณโยม
อากาศช่วงเย็นๆครับก็อากาศไม่ร้อนนะครับเย็นสบายครับ
นี่เราไม่เข้าไปเมือง นู่นรอดประตู
นะครับ
เข้าไปเมืองนี่คุณโยม หัวเมืองเนี่ยนี่คุณโยม เออรอดซุ้มประตูนี่ไกลๆนี่เนาะท่านไหนที่มาแล้วจากต่างอำเภอต่างจังหวัดอย่าลืมเด้อหนึ่งซุ้มประตูชุมพลเด้อ
มาดู อนุสาวรีย์ดูใกล้ๆครับ ถ่ายดูใกล้ๆท่านผู้ชมได้ชมครับ
ไปรอดเอาผังสำเร็จเขาเรียกว่าไปเอาชีวิตมงคลเรากลับไปกับบ้านเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะคุณโยมเนาะแคล้วคลาดปลอดภัยเลยอย่าลืมเด้อคุณโยมไปลอดซุ้มประตูชุมพลกันนู่นกันนู่นจะได้เป็นสิริมงคลกับเราไปเอาผังสำเร็จในการเดินทางดาจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะเดินไปสักครู่หนึ่งนะคุณโยมเนาะใครที่ยังไม่ได้ลอดซุ้มประตูข้างหนึ่งนี่ไปลอดไอ้
นะครับ
ตลอดหนึ่งข้างนี่เขาจะว่าจะได้กลับมาเด้อคุณโยม รอดสองข้างหน้าที่การงานจะดีเนาะคุณโยม รอดสามข้างนี่เขาเรียกว่าชีวิตครอบครัวของเราจะอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ดีเนาะเออ อย่างนั้น อย่าลืมไปรอดกันอย่าลืมไปรอดแป๊บเดียวไปเอาชีวิตมงคลก็คุณแม่ยาโมเนาะไปเอาชีวิตมงคลกันไปเอาผังสำเร็จกันเนาะแม่ยาโมได้ทำผังสำเร็จไปแล้วเหลือแต่เรานั่นแหละ
ครับก็จะเป็นมา
เข้าไปไปรอดแป๊บเดียว
ไหว้แล้วก็มาปิดทองนะครับ
เนาะไปรับผังสำเร็จกับแม่ยาโมกันเอออย่างนี้ไงอันนี้เป็นหน้าเมืองหน้าด่านนะคุณโยมพอไปรอดแล้วจะได้เข้าเมืองเข้าไปในเมืองเนาะใครยังไม่ได้รอดเนาะมาต่างจังหวัดต่างอำเภอยังไม่ได้รอดถือว่ายังมาไม่ถึงโคราชเด้อยังมาไม่ถึงโคราชต้องไปลอดประตูก่อนเนาะนั่นแหละเขาจะเรียกว่า
ไหว้แล้วมาปิดทอง นะครับรูปจำลอง รูป อนุสาวรีย์ท่านท้าวสุรนารีครับ นี่ครับ น้องๆนักศึกษาก็มาไหว้ครับ
มาถึงโคราช
ครับ
เนาะเออโคราชบาดยิงเนาะตรงนี้ อ่าใครมาเนี่ยยังไม่รอดประตูชุมพลนี่เขายังเขาเรียกว่ายังมาไม่ถึงโคราชเด้อคุณโยมเราต้องลอดประตูเข้าไปนู่นเด้อนู่นเขาเรียกว่าเข้าเมืองนะคุณโยมทางนู่นเด้อทางนี้ เนาะอ่าไปแล้วเอาไปเขาเรียกว่าไปรับผังสำเร็จกันแม่ยาโมเนาะใครเสร็จแล้วให้แข็งแรงร่ำรวยเด้อเดินทางปลอดภัยทุกท่านเลยเนาะคุณโยมเนาะเออ อย่าลืมไปลอดกลุ่มประตูชุมพลดาเนาะลอดทางนึงนี่ก็เรียกว่าจะได้กลับมาเนาะลอดสองข้างนี่เขาเรียกว่าหน้าที่การงานจะดีเนาะคุณโยมเออว่าอย่างนั้น แม่ยาโมเราได้ทำผังสำเร็จไว้แล้วเด้อ
นะครับดูบรรยากาศครับ
เรา
ช่วงเย็นๆครับ
ใครมาสักการะ แล้วนี่มีพ่อเพลงแม่เพลงด้วยเด้ออยู่ด้านขวามือของเรานี่พ่อเพลงแม่เพลงนี่แม่ยาโมชอบเนาะเราก็มีด้านอ่าเราก็จะมีคำหมากเนาะคำหมากคำหมากเนาะแม่ยาโมชอบกินคำหมากเนาะเราก็ด้านซ้ายมือเด้อคุณโยม
ครับเสร็จแล้วก็จะพาท่านผู้ชมมา
ด้านซ้ายมือนี่จะมีการสักการะดอกไม้ธูปเทียนเด้อคุณโยม
อยู่ที่ประตูชุมพลครับ
แต่พอสักการะแล้วเด้ออย่าลืมมารับรูปเหมือนแม่ยาโมดา
นะครับ ครับ
มาอย่าลืมมารับรูปเหมือนแม่ยาโมดา
ลูกหลานคุณย่าโมก็มาลอดครับมาลอดประตูชุมพลครับเนี่ยครับ
มารับแล้วเนาะมารับแล้วตอนกลับก็อย่าลืมไปลอดซุ้มประตูชุมพลด้วยเนาะลอดทางนึงนี่เราไปเอาผังสำเร็จกันเราผังสำเร็จเนาะคุณโยมแม่ยาโมท่านได้ทำไว้แล้วเราก็ไปลอดเอาผังสำเร็จกับท่านเราก็ตอนกลับจะได้แคล้วคลาดปลอดภัยดาอย่างนี้เนาะเขาเรียกว่าจะได้แคล้วคลาดปลอดภัย
ครับ
ลอดข้างนึงก็ว่าจะได้กลับมาเนาะลอดสองข้างหน้าที่การงานจะดีเนาะเออเป็นอย่างนี้ลอดสามข้างนี่เขาเรียกว่าครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเนาะเอออย่างนี้
เนี่ยครับกำลังปรึกษากันว่าจะลอดทางไหนดีว่างั้นครับเนี่ยครับ
เรียกว่าลูกสาวเอาลูกสาวนี่ได้รับลูกเหมือนแม่ยาโมยังมารับมาผมก็จะให้มามาทางนี้ลูกมาทางนี้
อ่าเนี่ยครับกลุ่มนี้ครับรอดแล้วครับ <laughs>
มาจากยืนนะลูก อ้าวให้เป็นเด็กที่หมดที่ เรามีรักษามีรักษา อ้าวเฮงๆร่ำรวยเด้อ อ้าวคุณโยม อ้าวคุณโยมท่านไหนที่มาแล้วเด้อไป
น้องๆนักศึกษาครับขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหม
เด้อหลาย
ขอสัมภาษณ์หน่อยเมื่อกี้นี้เห็นเห็นไหว้คุณย่าโมใช่ไหมครับ อธิษฐานอะไรไหมครับ
ตรงไหนเดี๋ยวไปถามท่านดูเด้อเราก็ทางนี้เด้อมี
อธิษฐานอะไรไหมครับ
ว่าคอกเวรก็มีเนาะคอกเวรก็มีก็มียาเอา
อ๋อเรื่องเรียน
ก็มีโคราชของเราก็มีเลย
อ๋อ แล้วแล้วเรื่องเรียน
เออ
อ๋อ
แม่ยโมท่านเขาเรียกว่า
อยาก อยากประสบความสำเร็จ เรียนจบหรือเรียนมีงานทำหรือเรียนอะไรแบบไหนครับ ในเรื่องเรียน
สักการะบูชานะคุณโยม
เป้าหมายสูงสุดคือ
เออสักการะบูชาใครมาจากต่างจังหวัด
เข้ามหาลัยได้อ๋อครับครับ
เลยเนาะ เลยไปลอดตุ้มประตูก่อนแป๊บนึงเนาะ
ก็เมื่อสามสองสามวันที่แล้วเนี่ยครับ
ไปลอดตุ้มประตูก่อน
อ่ามีมีรุ่นพี่น้องกันแหละมีรุ่นพี่ลูกลูกไอ้หนูนั่นแหละว่า
ลอดตุ้มประตูอย่าโมตุ้มประตูชุมชนโอ้ท่านทำผังสำเร็จไปแล้ว
บนไข่ หนึ่งพันใบ
ลอดครั้งนึงนี่เขาว่าจะได้กลับมาเออ
บนไข่ไว้หนึ่งพันใบแล้ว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 เขามาแก้บน
เราได้มาแล้วเนาะได้มาแล้วได้กลับมาอีกนี่ก็เป็นโชคดีของเรา
นั่นก็คือเขาสำเร็จแล้ว เขาสอบเข้ามหาลัยได้เขาสำเร็จแล้ว
เนาะ
เขามาแก้บน
อ่าได้มาครั้งที่สองก็เป็นการดีเนาะ
เออแล้วแล้วไหม เออไม่บอกก่อนให้ได้ก่อนเนาะเออครับครับและคงไม่นานนะครับคงจะได้มามามาสอบถามว่าเนี่ยครับน้องๆนะครับ
บูชาก็เชิญอยู่ด้านในเด้อด้านซ้ายมือเด้อคุณโยม ก็คุณโยมได้รับเหรียญแม่โมหรือยังคุณโยมมารับนะ
อ่ะขอให้สำเร็จครับขอให้สำเร็จ ก็
อ่ะพ่อนะ
ผมก็ก็ติดตามหลาย
อ่ะ
คนอยู่ว่า
ว่าจุดระลึกนึกถึงเด้อด้านเด้อ
อ่าพอได้บนมาแล้วเนี่ยบนแล้วเนี่ย
ไปจุดระลึกถึงเสร็จแล้วอธิษฐานอีกทีเด้อจะรับแผ่นทอง
ส่วนมากก็ได้กลับมาแก้บน <laughs> บางคนก็
อ่าท่านจะมีบุญเนาะ
ได้เข้ามหาลัยบางคนก็ได้
คุณนี่อันนี้คือท่านทำแล้วเนาะ
อ่าได้ทำงานบางคนก็วิ่งมาวิ่งรอบเนี่ยเห็นเห็นวิ่งหลายคนละมาวิ่งรอบเนี่ย
ท่านก็ไม่ได้เชิญโมเรา นึกถึงท่านท่านก็ว่านึกถึงเราพอนึกถึง
รอบยาโมรอบรอบเนี่ย รอบอนุสาวรีย์คุณย่าโมเนี่ยนะครับครับครับ
เราท่านจึงได้ส่ง ส่งผังสำเร็จมาให้เราง่ายๆเราอธิษฐานอะไรไว้
จะมาคอยดูว่าจะได้มาแก้บนตอนไหน <laughs> ครับขอบคุณนะครับครับ
เนาะ เออลองเด้อ อธิษฐานอะไรเสร็จแล้วนี่
เนี่ยครับ
แม่แม่ยาโมให้พังสำเร็จแล้วอย่างนี้ไงนอกคุณโยมมันเป็นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้เออ
เนี่ยครับ
เนาะ
ก็คุยกับน้องๆครับว่า
อ่าทางนั้นใครจะดูเสริมบุญเสริมบารมีก็เชิญด้านหลังแม่ยาโมเด้อมีแม่หมอท่านดูให้เนาะทางนู้นก็มีเนาะเออ
ครับ ครับ
ใครอยากจะดูตรงไหนอยากจะเสริมตรงไหนก็ไปทางนู้นเด้อ
ขอให้เรียนดีขึ้นแล้วก็ให้ได้เข้ามหาลัยว่างั้นครับน้องๆสองคนนะครับ
อ้าวลูกชายนู่นลูกชาย รับเหรียญแม่ยาโมยังหรือไปสักการะยังนู่นเฮ้ไปสักการะก่อนเด้อเราก็มารับเหรียญแม่ยาโมหลวงพ่อจะให้ทางนี้เด้อทางนี้
ครับ ครับ
อ่าทางนี้ก็มีคำเข่าคำหมากดาเด้อคำหมากแม่ยาโมเด้อมาทางนี้มาทางด้านขวามือเด้อใครที่มาจากต่างอำเภอต่างจังหวัดตรงนี้ก็มี
ช่วงเย็นๆก็บรรยากาศดีครับ คนก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ
เนาะ คำหมากแม่ยาโมเดินด้านขวามือด้านนี้เลยขวามือจุดประชาสัมพันธ์เนาะวันนี้ท่านที่ได้ยินเสียงแล้วก็ถือว่าเป็นการประชา
นี่ครับ